เอาละครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับ XFORCE นะครับ กับ โน็ตบุ๊กนะครับกำลังดู พี่โจโฉนะครับกำลังไปสำรวจป่านะครับ ก็โอเคครับ สวัสดี นะครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ XFORCE นะครับกับ อ่า อันนี้ผมมาอยู่ หอแล้วนะครับ อันนี้เป็นวันที่สองละ เมื่อวานคือวันแรกผมไม่ได้ถ่ายเก็บไว้นะครับ ก็ นี่ สภาพห้องนะครับ <laughs> สภาพห้อง อืม ก็คือเขาจะมีเตียงให้แต่ไม่มีผ้าปูเราก็เอามาเอง นะ นี่ โอ้โห คือมันเป็นห้องที่แบบ อะไรนะ เหมือนโรงแรม รายวันอะเออ เหมือนโรงแรมรายวันเนี่ยมีตู้ยงตู้เย็นให้ด้วย คือหออันเก่าของผมอะที่ผมเคยไปอยู่อะ ตู้เย็นก็ไม่มี เตียงก็เตียงเดียว อันนี้มีสองเตียง <laughs> อันนี้มีสองเตียง โอ้ใจอีสัส อ่า ราคาเตียงเดียวกับสองเตียงเท่ากันนะครับ เราไม่ลืมนะครับที่เราจะเอา <laughs> เก้าอี้สุดรักของเรามานะครับ โน้ตบุ๊กสุดรัก mouse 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 เราต้องไปเคลม คลิกกลางแม่งคลิกไม่ติดนะครับ mouse เดี๋ยวต้องหาที่เคลมอีกนะครับ ตอนนี้ผมอยู่เชียงใหม่นะครับ มาเรียนต่อเนาะ นี่ สภาพระเบียง โอ้ยท้องฟ้า คุณท้องฟ้าเด็ จีสัส ตรงนั้นเหมือนจะเป็นอะไรนะ อ่า ดอยสุเทพนะครับ ดอยสุเทพ โอเค ก็ อ่า ผมไม่ได้เปิดไฟนะครับ ไฟปิดอยู่ แต่ว่าเปิดส่วนของ อ่า บานเลื่อนตรงนี้นะครับ ก็คือถ้าปิดมันก็จะมืดเลย เนี่ย เวลาตอนปิดปุ๊บ โอ้โห มืดเลย คือในกล้องมัน มันปรับแสงให้เองนะครับ มันจะออกสว่างๆหน่อย เนี่ยคุณดูเลยอะ เออ มันจะมืดๆ แต่ว่าถ้าหากว่าผมเปิดนะ ถ้าผมเปิดปุ๊บ นะ คุณดู คุณดูห้อง ฟืบ เนี่ย โอ้ เออ เนี่ย มันก็สว่างนะครับ ก็ไม่ต้องเปลืองค่าไฟด้วยนะครับ โอเค ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำ ห้องน้ำก็จะมีส่วนของ เอ่อ อ่างล้างหน้านะครับ มี เอ่อ โถนะครับ ชักโครกนะ มี อ่า นี่ ฝักบัวนะครับ ฝักบัว ตอนแรกผมก็หาวิธีเปิด แม่งเปิดยังไงวะ <laughs> ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ย มันจะมี จะมีเลขบอกอยู่นะครับ ตรงนี้ เออ เราก็หมุนตามเข็มนะครับ เพื่อเปิด หมุนทวนเข็มเพื่อปิด เนาะ ผมก็หาที่มันเป็นหัวคอกตั้งนาน นะครับ อ่ะ อันนี้ผมอยู่คนเดียวนะครับ อยู่คนเดียว ไม่ได้อยู่กับใครแล้วนะครับ ก็ผมก็จะ มีสมาธินะครับในการแคสเกมนะครับ มีสมาธิในการแคสเกม นี่ มีพัดลมตัวน้อยของเราด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นพัดลมอัจฉริยะนะครับ ซึ่งถ้าผม อ่า อะไรนะ นี่ ปิดเองนะครับ พัดลมอัจฉริยะปิดเองนะครับ แล้วก็เปิดใหม่ อืม <laughs> จะพังอยู่แล้วนะครับ ก็โอเค มากินข้าวนะครับ กินข้าวดูข้าว ข้าวอะไรก็ไม่รู้ครับ ไก่หรือหมูไม่รู้อะ แม่งแถมน้ำจิ้มมาไม่อร่อยเอาซะเลย <laughs> อ่ะโอเค นี่สภาพห้องก็เป็นแบบนี้นะครับ อืม ตู้เย็นมีอะไรกินบ้าง อันนี้พ่อกับแม่ซื้อไว้ให้นะครับ ไม่รู้จะได้กินหรือเปล่า หรืออาจจะเสียอยู่ใน อ่า ตู้เย็นนี้นะครับ อาจจะเน่าเลยก็ได้นะ อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อ ปลากรอบครับ หนังประกอบ <laughs> หนัง หนังปลากรอบ ไม่ใช่หนังประกอบนะครับ โอเค อันนี้เป็น อ่า ชิฟฟ่อนนะครับ ชิฟฟ่อน อันนี้ที่บ้านผมทำเองนะครับ ที่บ้าน ที่บ้านขายเค้กอะ ว่าง่ายๆเถอะอะ นี่ก็มี อันนี้อะไร เออ ยำโล นี่ยำโล ที่บ้านก็ทำเองนะครับ นี่ โอเค ก็มีนั่นมีนี่นะครับ เปิดมา เอ่อ ทาดาน้ำโค้กหนึ่งขวดนะครับ อ่ะ โอเค ก็ถือว่า นอนสบายดีนะครับ นอนสบายดี เตียงก็นุ่มๆนะครับ อืม มีสองเตียงอะ แต่มีอยู่คนเดียวอะ ได้ยังไงอะ ต้อง อย่างนี้ต้องหาคนมานอนด้วยแล้วเนี่ย อ่ะ โอเค ก็นะครับ อ่า เดี๋ยวนะ โน้ตบุ๊กผมไม่มีกล้องนะครับ เป็นโน้ตบุ๊ก gaming ที่ไม่มีกล้อง แต่ผมเอากล้องที่ใช้ อ่า ปกติมานะครับ ก็พื้นหลังเนี่ย ถ้าหากว่าผม แคสเกมพื้นหลัง คุณอาจจะเห็นใบพัดใหญ่ๆ <laughs> ใบพัดใหญ่ๆนะครับ กับหัวเตียงนะครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะเอากล้องอ่ะ อ่า แขวนไว้ตรงนี้ก็ได้เนาะ แล้วก็ให้มันยิง มันยิงเข้าหน้าผมนะครับ อ่ะ โอเค ก็เดี๋ยวขอ อนุญาตกินข้าวต่อนะครับ แล้วก็ดูโจโฉต่อนะครับ คือผมดูพี่แกนี่หลายคลิปมากเลยนะ พวก การเข้าป่าไปตั้งแคมป์ในปงในป่าบ้างอะไรบ้างเนาะ เนี่ย เนี่ยคุณเห็นไอ้แถบแดงๆนี่ไหมเนี่ย คุณเห็นแถบแดงๆด้านล่างไหม เนี่ย คือผมก็ นะครับ ดูนะครับ ดูกดติดตามให้เรียบร้อยแล้วนะครับ อืม เข้า เข้าป่าในชีวิตจริงไม่ได้ก็เข้าป่าในเกมแล้วกัน Green Hell ไหน มีอะไรให้สำรวจได้บ้างเนี่ย ไม่น่ามีแล้วมั้ง ก็ห้องปกตินะครับ ไอ้พวกนั้นก็เป็นกล่องสามกล่องนั่นน่ะ ไอ้กล่องลังกระดาษอะก็ นะ <laughs> ขยะทั้งนั้นนะครับ ขยะทั้งนั้น ไม่รู้ ไม่รู้เอามาทำไม เอามาจะได้ใช้หรือเปล่านะ อ่า นี่ โอเค สภาพห้องก็เป็นแบบนี้นะครับ เนี่ย หลายคนขัดใจใช่ไหมอะ ทำไมไม่เอาป้ายออกนะ ก็เลยเคลือบแม่งเลย เลยเคลือบแม่งเลยนะ <laughs> เออ ก็เท่ดี เท่ดี อ่ะ โอเค ก็จากลากันไปด้วย รูปพัดนะครับ อันสวยงามนะครับ อ่ะ โอเค ไปละ สวัสดีครับ บ๊ายบายจ้า